แรงมาก นิวเคลียร์เลิกเฮิร์ต ถ้าเดินสวนบ๊อบบี้ขอไม่คุยไม่ทัก นิวเคลียร์หรรษาออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจบ๊อบบี้ศรีรพีใจดี ทายาทหมื่นล้านธุรกิจแกรนด์โฮม เผยชัดหัวใจตอนนี้แข็งแกร่งแล้ว 100% แม้ช่วงแรกจะเสียใจหนัก แต่ตอนนี้ move on ได้แล้วเต็มตัว เธอเล่าว่าเหตุผลหลักที่ต้องการเลิกรากันมาจากความคิดและไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมาก พยายามปรับตัวเข้าหากันมาโดยตลอด แต่ก็ไปต่อไม่ไหว อย่างนิวเคลียร์นะคะ มีปัญหาเราจะเคลียร์ แต่เขาจะหาย เจ้าตัวยืนยันฟางเส้นสุดท้ายขอไม่ลงรายละเอียด แต่ย้ำชัดว่าไม่มีมือที่3แน่นอน ซึ่งนิวเคลียร์นะคะก็ได้บอกอีกว่าช่วงแรกแย่มาก แต่ตอนนี้โอเคแล้ว ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง บ๊อบบี้เคยบอกว่าหวังดีให้กลับมาคบกัน แต่เธอตอบตรงๆว่าไม่มีทาง ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีคนใหม่หรือไม่ เพราะตอนนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิต และเธอก็ไม่ได้ติดต่อเขาอีกเลย ถ้ามันดีเราคงไปกันต่อ แต่ถ้าไม่ดีก็แยกย้ายกันไป เธอบอกด้วยว่าถ้าเดินสวนก็ขอไม่คุย เพราะคุยกันมาเยอะแล้ว และถึงตอนนี้นิวเคลียร์ยังไม่มีคนใหม่ เราทำดีที่สุดแล้วกับความรักครั้งนี้ มันทำให้เราโตขึ้นเยอะ ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบโฟกัสตัวเอง กลับมาใช้ชีวิตคนเดียวอย่างมีความสุข กินข้าวอร่อยขึ้น เที่ยวทะเลคนเดียวได้แบบชิลๆ แถมเพิ่งไปซื้อแมวมาเลี้ยงเพื่อเยียวยาหัวใจ เขาช่วยชีวิตเราได้มากเลย